สวัสดีครับ รายการสรุปข่าวและวิเคราะห์กราฟโดย ATFX ประจำวันที่ 17 มิถุนายนนะครับผม 2021 นะฮะ เมื่อคืนนี้นะครับมีข่าวใหญ่มากๆนะครับสำหรับผู้ที่เทรดค่าเงิน Forex และทองคำนะครับผมคือเรื่องของการประชุมเฟดนั่นเองนะฮะประชุมธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อคืนนี้นะฮะเราได้เจอเหตุการณ์ที่ตลาดตื่นเต้นเหนือความคาดหมายของตลาดไปเยอะนะฮะ ผมขอเริ่มต้นที่ภาพนี้ก่อนละกัน การประชุมเฟดรอบที่ผ่านมาครับผมเราคาดกันว่านะจะมีการคุยเรื่องเกี่ยวกับการปรับเพิ่มดอกเบี้ยหรือการลดสภาพคล่องนะครับเนื่องจากว่า2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลข CPI มันเพิ่มขึ้น CPI นะครับเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มมาแล้ว 4% 5% และอัตราการจ้างงานก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับตลาดก็เลยคาดการณ์กันว่าเฟดน่าจะออกมาพูดอะไรสักหน่อยนะเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะครับผมว่า เขาจะมีการปรับทิศทางนโยบายหรือไม่นะครับผลออกมานะครับมีการปรับเปลี่ยนจริงๆนะครับมีการมองว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเร็วกว่าที่คาดนะครับสำหรับท่านที่ไม่เข้าใจว่าดอกเบี้ยนโยบายคืออะไรนะครับดอกเบี้ยนโยบายเป็นดอกเบี้ยจากธนาคารกลางนะครับที่จะใช้เป็นดอกเบี้ยดำเนินการเกี่ยวกับนโยบายให้กับธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะครับผม เวลาธนาคารพาณิชย์จะมากู้นะครับก็ต้องกู้และจ่ายดอกเบี้ยเท่านี้นะครับให้กับธนาคารกลางนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐเนี่ยมันอยู่ที่ 0.25% มานานมากๆแล้วนะครับผม แต่เมื่อคืนนี้นะฮะได้มีการพลอตกราฟออกมาใหม่นะครับคณะกรรมการในเฟดตอนนี้นะครับได้มีการเปลี่ยนมุมมองนะฮะเริ่มมีมองว่าในปี 2023 นะครับผมจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแบบมีนัยสำคัญนะครับ13 คนจาก 18 คนนะครับของคณะกรรมการเฟดนะครับมองว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้น2 ครั้งนะฮะในปี 2023 อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลต่อพื้นฐานของค่าเงินแบบจริงๆจังๆเลยล่ะ ดังนั้นถ้าใครที่กำลังเทรดค่าเงิน Forex อยู่ขอให้ลองศึกษาเรื่องนี้ให้ใกล้ชิดนะครับ เอาล่ะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้ามองภาพนี้นะฮะตอนนี้นะครับในปี 2022 ปีหน้าเนี่ยตอนนี้มีอยู่ราวๆ2คนนะครับที่มองว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเกิน 0.5% นะครับผมแต่ในปี 2023 เนี่ยแหละอันนี้แหละคือภาพที่เขาเริ่มมากันจริงๆและว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยกันนะครับทีนี้นอกจากการคุยเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับเรามีการคุยอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของ taper หรือการลดวงเงิน QE นะครับ ตอนนี้เนี่ยจากการประชุมเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าจะมีการลด QE เมื่อไหร่นะครับผมแต่มีการเริ่มคุยกันแล้วว่าเอ้ยเราจะนัดคุยเรื่องการลด QE กันตอนไหนดีนะครับผมซึ่งในความเป็นจริงแล้วยังไม่เกิดขึ้นนะจนกว่าเขาจะรู้สึกว่านะครับ เศรษฐกิจเนี่ยมีการก้าวหน้าแบบมีนัยสำคัญจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องของการลดวงเงิน QE นะครับสบายใจได้ยังไม่ได้ลดนะฮะแต่ตอนนี้ภาพเศรษฐกิจที่ออกมาตอนนี้นะฮะเขามองแล้วว่าเศรษฐกิจอเมริกาเริ่มมีการปรับตัวทิศทางที่ดีขึ้นจากการปูพรมฉีดวัคซีนนะครับให้ในทั่วประเทศนะครับผม อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ทีนี้ขอเล่าเพิ่มเติมหน่อยละกัน มี 2 เรื่องแล้วนะ เรื่องแรกนะครับ มีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับดอกเบี้ยขึ้น 2 ครั้ง ครั้งละ 0.25% ในปี 2023 นะครับ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการลดวงเงิน QE ยังไม่ลดตอนนี้จะรอให้มีภาพการฟื้นตัวที่ชัดเจนกว่านี้ก่อน ยั่งยืนกว่านี้ก่อนนะครับ ถึงจะมีการลดวงเงิน QE แต่เริ่มมีการนัดคุยกันแล้วว่า เอ๊ะ เราจะคุยเรื่องของการลดวงเงิน QE ตอนไหนดีนะครับผม อันนี้คือ 2 เรื่องหลักๆที่เกิดขึ้น ส่วนนโยบายที่ตัดสินเมื่อวานครับ ก็คือยังคงดอกเบี้ยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีการเพิ่มวงเงินหรือลดวงเงินอะไร นโยบายยังเหมือนเดิม แต่มีการปรับการคาดการณ์เศรษฐกิจใหม่ ถามว่าสิ่งที่เขาพูดมาส่งผลยังไงกับค่าเงินดอลลาร์ เมื่อดอลลาร์นะครับ ต้องเข้าใจธรรมชาติของเงินก่อนว่าธรรมชาติของเงินจะไหลไปหาที่ที่มีผลตอบแทนสูงกว่าเสมอ ในตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำบางที่ดอกเบี้ยติดลบ ถ้าอเมริกานะครับมีการปรับดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับผมจะส่งผลให้เงินที่อยู่ประเทศต่างๆที่ดอกเบี้ยต่ำนั้นทั้งหลายเนี่ย จะไหลกลับมาที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐทำให้เมื่อคืนนี้นะครับดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นสังเกตได้จากทองคำค่าเงินปอนด์ที่คุณหนุ่มจะมาเล่าให้ฟังนะแล้วก็เรื่องของค่าเงินต่างๆที่ห้อยด้วย US ดอลลาร์นะครับ ปรับตัวลงอย่างรุนแรงเมื่อคืนก็คือดอลลาร์แข็งค่านั่นเองทีนี้คำถามต่อมาฮะว่าแล้ว การปรับตัวแข็งค่าของดอลลาร์เนี่ยจะเป็นการแข็งค่าที่ยั่งยืนหรือเปล่าผมบอกใช่ไหมว่ามันมีผลแต่นัยยะทางพื้นฐานทางเศรษฐกิจนะครับผมต้องเรียนกันก่อนว่า คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่นักลงทุนคาดหวังมานานแล้วนะครับว่าธนาคารกลางจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับผมซึ่งมันก็มีความไม่แน่นอนมาตลอดนะทีนี้ เมื่อภาพลักษณ์ของภาพทิศทางของทางเฟดทางอเมริกาชัดเจนนะครับแต่นะ การประชุมของ ECB เมื่อคืนเนี่ยของยูโรเนี่ยบอกว่าจะไม่มีการลดสภาพคล่องในขณะเดียวกันของทางสวิสฟรังครับผม CHF ครับถ้าใครเทรดอยู่นะฮะ ที่จะมีการประชุมวันนี้นะครับวันนี้หรือพรุ่งนี้นะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวให้คุณมิวอธิบายอีกทีนึงนะก็คาดการณ์ว่าจะไม่ได้มีการลดวงเงิน QE อะไรเหมือนกันนั่นจะยิ่งส่งผลให้ค่าเงินนะครับบีบไปทางดอลลาร์มากขึ้นเพราะว่าทางธนาคารกลางอื่นๆเนี่ยนโยบายเหมือนเดิมแต่ทางสหรัฐเนี่ยจะมีทิศทางปรับดอกเบี้ยขึ้นเงินที่อยู่ประเทศอื่นๆนะครับก็จะไหลเข้าที่ดอลลาร์สหรัฐด้วยอัตราที่เร็วขึ้นอันนี้เป็นภาพที่เรียกว่า dot plot นะครับผมเป็นภาพมุมมองทางเศรษฐกิจของเฟดนะฮะตอนนี้ก็ต้องมองว่าเขามีทิศทางจะปรับดอกเบี้ยขึ้นแล้วแต่ยังไม่ลดสภาพคล่องนะเดี๋ยวถ้ามีสัญญาณมาเมื่อไหร่นะครับเขาจะอัปเดตกันอีกทีนึงและทาง AT จะไม่พลาดเรื่องนี้แน่นอนเดี๋ยวเราส่งต่อข่าวนี้ไปให้กับทางคุณมิ้วคุณหนุ่มอ่านต่อนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณจ๊อบนะคะ ก็เรามาตามข่าวต่อนะคะ คือเมื่อวานบิวอ่านข่าวว่าคุณโจไบเดนกับปูตินเนี่ยเขามีการประชุม สุดยอดครั้งประวัติศาสตร์เนาะเป็นการเจอกันครั้งแรกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็โดยสรุปการประชุมนะคะ คือทั้งสองคนเนี่ยทั้งสองผู้นำเนี่ยเขาก็เห็นพ้องต้องกันว่าจะส่งเอกอัครราชทูตของตัวเองเนี่ยกลับไปประจำเมืองหลวงของอีกฝ่ายตนตามเดิมนะคะถ้าใครจำได้เนาะก็คือเขาทะเลาะกันแล้วก็เรียกทูตแต่ละประเทศกลับนะคะ ตอนนี้ก็คือตกลงกันได้1ข้อแล้วนะคะ ว่าจะส่งทูต ของแต่ละประเทศกลับไปทำงานนะคะแล้วก็ระหว่างการพูดคุยเนี่ยทั้งสองท่านนะคะไม่ได้พูดคุยเป็นการส่วนตัวนะคะนอกจากล่ามที่อยู่กันพูดคุยด้วยก็ยังมี นายก ฝ่าย นายกรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงต่างประเทศของแต่ละประเทศอยู่ด้วยนะคะซึ่งแตกต่างจากสมัยทรัมป์นะคะเพราะว่าสมัยทรัมป์เนี่ยทรัมป์กับปูตินเนี่ยคุยกัน2คนอย่างสนิทสนมนะคะไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเนาะมีแค่ล่ามนะคะแล้วก็หลังจากจบปุ๊บก็แยกกันแถลงข่าวด้วยนะคะทั้งคู่นะคะแล้วก็เรื่องอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เรื่องเกี่ยวกับ การแทรกแซงของรัสเซียเกี่ยวกับ ที่สหรัฐ กล่าวหาว่ารัสเซียเนี่ยแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐนะคะแล้วก็เรื่องอิทธิพลรัสเซียในยูเครนนะคะแล้วก็เรื่องการแลกตัวประกันเนี่ยก็คือเท่าที่อ่านจากสรุปก็คือยังตกลงกันไม่ได้นะคะมีแค่ตกลงกันได้เรื่องเดียวเนาะแล้วก็ ปูตินเนี่ยเขาหลังจาก ประชุมเสร็จเนี่ยเขาก็ออกมาแถลงการนะคะแล้วก็กล่าวเพิ่มเติมว่ารัสเซียและสหรัฐเนี่ย แบ่งปันความรับผิดชอบร่วมกันระหว่าง สำหรับเสรีภาพด้านนิวเคลียร์นะคะแล้วก็จะเจรจา กันไปถึงความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงสนธิสัญญา New START นะคะเพื่อจำกัดอาวุธนิวเคลียร์ที่เพิ่งขยายเวลาออกไปเมื่อไม่นานมานี้นะคะอันนี้ก็คือเหมือนห้อยท้ายว่าอาจจะมาคุยกันอีกครั้งเรื่อง สนธิสัญญานิวเคลียร์นะคะอันนี้โดยสรุปนะคะแล้วก็อีกข่าวนึงนะคะที่เตรียมมาวันนี้นะคะเป็นข่าวอังกฤษกับออสเตรเลียนะคะในพาดหัวข่าวนะคะก็บอกว่าอังกฤษแล้วก็ออสเตรเลียเนี่ย ประกาศบรรลุข้อตกลงการค้าเสรี โดยที่อังกฤษระบุว่าจะทำให้สินค้าอังกฤษที่ส่งออกไปออสเตรเลียนะปลอดภาษีทั้งหมด กระตุ้นการสร้างงานแล้วก็ธุรกิจทั่วประเทศนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะก็มีอีกประเด็นหนึ่งด้วยนะคะ ก็คืออังกฤษเนี่ยเขาตกลงจะจำกัดการนำเข้าสินค้าเกษตรปลอดภาษีจากออสเตรเลียเป็นเวลา 15 ปีนะคะ เพื่อป้องกันเกษตรกรชาวอังกฤษนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นร้อนแรงทางการเมืองนะคะ แล้วก็ก่อนที่ทั้งสองคนเนี่ยทำข้อตกลงร่วมกัน แต่ว่าข้อตกลงเนี่ยที่ตกลงร่วมกันตอนนี้ก็คืออังกฤษเนี่ยจะเอาของไปขายที่ออสเตรเลียโดยปลอดภาษีนะคะ แต่ว่าฝั่งออสเตรเลียเนี่ยยังไม่ได้ มีข้อตกลงเพิ่มเติมกับทางอังกฤษเนาะ แล้วก็เขาจะมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมด้วยนะคะ น่าจะมีการสรุปภายใน 2-3 วันนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็คืออังกฤษเนี่ยเขาเป็นประเทศคู่ค้ารายใหญ่อันดับที่ 8 ของออสเตรเลียนะคะ แล้วก็มีมูลค่าการค้าระหว่างประเทศอยู่ที่ 26,009 ล้านดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 64,300 ล้านบาทนะคะ อันนี้เราก็ต้องตามต่อไปนะคะว่าโดยสรุปแล้วอีก 2-3 วันเนี่ยเขาจะมีการตกลงการค้าอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะว่าส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ส่งผลต่อสกุลเงินออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ สกุลเงินปอนด์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมจากมิวนะคะสำหรับ ข่าวตามตารางแล้วก็การวิเคราะห์กราฟนะคะ เดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยค่ะ
ได้ครับผมคุณมิวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ต่อ แมปนะครับ ตรงนี้นะครับข่าวตามตารางเนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ ข่าวตามตารางในวันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าวันนี้ข่าวเราค่อนข้างเยอะเนาะนอกจากสรุปเฟดแล้วนะครับวันนี้ข่าวเริ่มตั้งแต่ 1:00 นนะครับมีการประชุมเฟดนะผ่านมาแล้วนะครับตอน 5:30 นนะครับก็มี การ <coughs> ออกมาพูดนะครับของ ประธานธนาคารกลางของแคนาดานะครับ คุณมาร์คเลมนะครับ แล้วก็ตอนตี 5:45นะครับ เป็น GDP ของนิวซีแลนด์นะครับ เทียบราย quarter นะออกมาดีกว่าเดิมนะครับ มาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ 7:10 นแล้วจนถึง 8 โมงครึ่งนะครับ เป็นในส่วนของออสเตรเลียนะครับออสเตรเลียนี่ เป็นข่าวดีสำหรับออสเตรเลียเลยนะครับ ก็คืออัตราการว่างงานนะครับ ลดลงนะครับจาก 5.5 นะครับเหลือ 5.1 นะครับ แล้วก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นนะครับ employment change นะครับ ก็คือ เพิ่มมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมากว่า 100,000 ตำแหน่งนั่นเองนะครับ ข่าวที่เราจะต้องสนใจถัดไปนะครับ ก็คือช่วงบ่าย2โมงครึ่งของวันนี้นะครับ เป็นรายงานนะครับ เป็นรายงาน เขาเรียกว่าเป็นการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็นโยบายทางการเงินนะครับ ของธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตัวสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาคาดการณ์ออกมานะครับว่าน่าจะยัง ไม่เปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเงินนะครับ ก็คือยังจะเข้าไป ซื้อทรัพย์สินนะซื้อพันธบัตรอยู่นะครับ แล้วก็สนับสนุนให้มีการออกไปลงทุนนอกประเทศนะครับนะฮะ แล้วก็ เขาคาดการณ์นะครับว่าตัวธนาคารกลางของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยจะเป็นธนาคารสุดท้ายที่ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ นะนี่ก็เป็นข่าวแล้วก็เป็นคาดการณ์นะครับ ตอนช่วงทุ่มครึ่งของวันนี้ครับ เป็นดัชนีนะครับเป็นดัชนี ที่สำรวจมาจาก ผู้ผลิตนะครับในเขตของ Federal Reserve Philadelphia นะครับ ซึ่งก็จะเป็นตัววัดนะครับ เป็นตัววัดเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับ ตัววัดตัวนี้นะครับ คาดการณ์ออกมาว่าจะลดลงนะครับ จากก่อนหน้าเป็น 31.5 นะครับ แล้วก็คาดการณ์ออกมาคือ 30.0 นะครับ แต่ตัวที่อยากให้โฟกัสก็คือ unemployment claim นะครับ ก็คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะครับ มีจำนวนลดลงนะคาดว่านะครับ น่าจะลดลงนะครับ จาก 376,000 รายนะครับ เหลือแค่ 360,000 รายนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้จริงนะครับ จะส่งผลดีต่อดอลลาร์ index ดอลลาร์อเมริกาอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้ตอนตี 1แข็งค่ามาแล้วใช่ไหมครับ อาจจะโดนซ้ำอีกรอบหนึ่งก็คือตอนช่วงทุ่มครึ่งของวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกราฟของเรานะครับผม แน่นอนว่าหลังจากที่มีข่าวใหญ่ตอนช่วงตี 1ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราควรจะทำในวันนี้คือการเทรด rebound นั่นเองนะฮะการเทรด rebound เพราะว่าตอนตี 1เนี่ยไม่มีตลาดไหนเปิดนะไม่มีตลาดไหนเปิดมาสู้กับ ตลาดอเมริกาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นวันที่เราจะได้เห็นจริง ๆ แล้วนะครับว่า นักลงทุนในแต่ละ section นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งยุโรปฝั่งเอเชียของเรานะครับ เขามีความคิดเห็นยังไงนะครับ ปกติแล้วราคามันควรจะลงต่อใช่ไหมครับ แต่ว่าเราสามารถเทรดสั้นๆ ได้จากการ rebound ของราคานะครับ จริงๆ ราคามา rebound ตั้งแต่เมื่อคืนและช่วงประมาณตี 3ตี 4นะครับ เนี่ยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ทันนะครับ สิ่งที่เราจะ สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือ เป็นการ follow ครับเทรดแบบ trend follow นะครับ โดยที่เราจะคาดการไว้นะครับว่า ถ้าหากว่าเราเทรดแบบ trend follow คือเราจะต้องทำการ short sell ทุกอย่างที่มัน slash กับ USD US ดอลลาร์นะครับ จังหวะที่เราจะไปกดนะควรจะเป็นช่วงค่ำของวันนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่านะครับ ช่วงเช้ากับช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นการ rebound ของราคาทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่จะเทรดแบบ rebound นะครับ ผมจะมีเป้าให้เป้านะครับสูงสุดที่มันสามารถขึ้นไปได้ก็คือตำแหน่งที่ ราคาทะลุตัว แนวรับทั้งหลายทั้งแหล่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นิวซีแลนด์ดอลลาร์เทียบกับ US ดอลลาร์นะครับ ก็จะมีตำแหน่งของเขาอยู่ตำแหน่งในที่ราคาหลุดลงมานะครับ ก็คือ 0.7126 นะครับ ซึ่งห่างจากราคาปัจจุบันไม่เท่าไหร่นะฮะ ห่างจากราคาปัจจุบันประมาณ 40 pip นะครับ ใครที่จะกด buy นะครับ target สูงสุดคือตำแหน่งนั้นเลยนะครับ ตำแหน่งที่ราคาเพิ่งทะลุลงมานะครับ ทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนะฮะ ทุกตัวเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AU นะฮะ time frame 4 ชั่วโมงก็เหมือนกันนะครับ GU นะครับ นะผมจะลากตัว horizontal line ไว้แล้วเนาะ GU ก็เหมือนกันนะครับ ราคาที่มันสามารถขึ้นไปได้สูงสุดนะครับ ก็คือ 1.4041 นะครับ ซึ่งราวๆประมาณ 40 pip นะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบนี้ได้จริงนะครับ เราก็สามารถดัก short ได้เลยนะครับ เพราะว่าทิศทางเนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ว่า dollar index น่าจะสามารถแข็งค่าขึ้นไปได้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับได้สามารถแข็งค่าขึ้นไปได้นะ รอถ้าเกิดว่า dollar index ทำตอนนี้เป็น time frame day เนาะมันน่าจะมี low เกิดขึ้นก่อนนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่า ช่วงจังหวะที่ราคาลงมาทำ low ตรงนี้จะเป็น low เลยไหมหรือว่ามันจะ สามารถลงมาได้อีกนะครับ ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะ มีให้เลือก 2 ทางนะ ถ้าเกิดว่าจะเทรดช่วงเช้านะครับ ให้เทรดแบบ trend counter ก็คือ เทรดจังหวะที่ราคามัน rebound นะครับ rebound จากข่าวนะ หาตัวที่ยังขยับขึ้นไม่เยอะนะครับ อย่าง NU เงี้ยนะครับ NU แบบนี้นะครับ มันขยับขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ก็จะมีตัวอื่นที่ยังขยับขึ้นไม่เยอะอย่างเช่น GU EU นะครับใน EU ขยับขึ้นมาไม่เยอะมากนะครับ รอช่วงบ่ายๆแล้วก็ตลาดยุโรปเปิดอาจจะมีการ rebound กลับไปได้อีกเยอะนะครับ UJ ก็เหมือนกันนะครับ UJ ก็เหมือนกัน แต่ว่าตัว UJ เนี่ยก็จะทิศทางตรงกันข้ามกับพวกที่มี US ดอลลาร์ slash อยู่ข้างหลังนะครับ เทียบอยู่ข้างหลังนะครับ UJ นะครับ เราจำเป็นที่ต้องรอให้มันย่อลงมานะครับ ที่ 110.26 ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยกด buy ตามขึ้นไปนะครับ ตัว UJ เนี่ยวิ่งเป็น channel ได้ค่อนข้างดีเห็นไหมครับ ก่อนหน้านี้นะตรง time frame day นะครับ ราคาวิ่งขึ้นไปเป็น channel นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังเชื่อมั่นว่าราคาน่าจะวิ่งเป็น channel แบบนี้อยู่นะครับ แบบนี้อยู่นะครับ ก็แปลว่าเราน่าจะสามารถเห็น UJ นะครับ วิ่งลงมาได้เยอะกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับ UCAD นะครับ ตัวต่อมาคือ UCAD นะ UCAD ก่อนหน้านี้sideway นะเพิ่งมาเป็นเทรนด์เมื่อวานนี้นะครับเมื่อเช้านี้นะตอนตี 1นะครับผมใช้คำว่าเช้าได้ไหมหรือต้องใช้คำว่าดึกนะครับ ตรงนี้นะครับ ต้องรอนะครับ ตรงนี้อาจจะไกลนิดนึงนะครับ เพราะว่าจังหวะที่ UCAD break เนี่ย คือมันเป็นก่อนหน้าเนี่ยมันเป็น sideway นะมันไม่ได้ฟอร์มตัวให้เราเห็นชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนมันเบรกก็คือไปค่อนข้างไกลนะครับ แล้วผมคิดว่า UCAD ที่วิ่งได้ภายใน 1 วันนะครับ คิดว่าไม่น่าจะสามารถ rebound ลงมาถึงตำแหน่งที่ราคามันเบรกลงมาได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย UCAD คิดว่าน่าจะต้องเราเทรดแบบสวนเทรนลงมาไม่ได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องกด buy เพื่อ follow ไปน่าจะดีกว่าสำหรับ UCAD นะครับ อ่ะสรุปนะครับ สรุปตัวที่น่าสนใจสุดคือ EU นะครับ EU นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือคิดว่าตรงนี้นะครับ ราคาลงมาแตะจุด low พอดีนะครับ น่าจะมีการ rebound กลับขึ้นมาเทรดสั้นๆนะครับเทรดสั้นๆ แล้วก็กำไรแล้วให้เลื่อน TP หรือว่า stop loss เอามากันทุนไว้ก่อนนะครับ หรือใช้ trailing stop ก็ได้นะครับ เป็นการรับประกันว่าเราจะไม่ขาดทุนถ้าหากว่าราคามันวกกลับลงมานะครับ เพราะความเสี่ยงของการ มันมีความเสี่ยงของการเทรดแบบ counter trend อยู่แล้วนะครับนะ เราสวนเทรนอยู่นะครับ เราน้ำเชี่ยวเราเอาเรือเข้าไปขวางนะครับผม เราขวางได้แป๊บหนึ่งนะครับ เก็บกำไรเก็บน้ำไว้นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ ก็คือทองคำนะทองคำเมื่อวาน ลงเยอะมากๆนะฮะลงเยอะมากๆดู time frame 4 ชั่วโมงครับ ลงมาประมาณ 50 เหรียญนะครับ ทีนี้เนี่ยทองคำนะครับ แน่นอนว่าต้องมีการ rebound ซึ่ง rebound ไปแล้วนะครับ ลงมาต่ำสุดที่ 1811 นะครับ ถ้าถามว่าทองคำควรจะเทรดยังไงนะควรจะเทรดยังไงเทรดแบบ rebound ได้เหมือนกันนะครับ สามารถ buy ตามขึ้นไปได้นะแต่คุณต้องยอมรับกับ stop loss ที่มีก่อนนะ stop loss อาจจะ ต่ำกว่านะ ต่ำกว่า 1811 ลงมาหน่อยนะครับ อาจจะเป็น 1808 นะราวๆนี้นะครับ ซึ่งห่างจากราคาปัจจุบันประมาณ 14 เหรียญนะครับ แล้วก็ TP ก็ขึ้นมาตรง จุด low ตรงนี้เลยนะครับ 1858 นะครับ 1858 หรือ เอาแค่ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ จังหวะที่ราคาเบรกลงมานะครับ 1841 นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแตะตรงนี้ได้จริงนะครับ เราจะได้ ระยะอยู่ที่ประมาณ 17 เหรียญนะครับ Risk Reward Ratio ของเราคือ 1 ต่อ 1 นะครับทำไมผมถึง mark ไว้ตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น high ที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านะครับ นี่ผม mark ให้ดูนะครับ ตรงนี้สามารถใช้เป็นแนวต้านเดิมได้นั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับทองนะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ย้ำนะครับ ทุกตัวสามารถเทรด rebound ได้นะครับ แต่พอเป็นช่วงตลาดอเมริกาเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าเทรด rebound เด็ดขาดนะครับ ต้องเทรดแบบ trend follow นะครับสำหรับการสรุปข่าวนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กราฟจาก ATFX นะครับ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ